ลึกๆจักหน่อยเนาะเดี๋ยวผมเอาไปเมียนให้
<laughs>
แกงหยังแม่มื้อนี้
มื้อนี้แม่แกงปลากะแยงใส่อั่นหน่อไม้ส้ม
สวัสดีครับอยู่ดีอร่อยนัวครับผม
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ มื้อนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากะแยง
เนี่ยแกงเรียบร้อยแล้วครับ
สุกแล้ว แกง
อันนี้ใส่ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับมาซุ่มกันนะครับบัดนี้เด้อ
แม่น
หอมคัก
นี่เอาปรุงเลยบัดนี้กินได้แล้วบัดนี้ มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ย ผมตักมึงเนาะ ตัวใหญ่เลยเอ๊ะไปกันแย่ง ไป
แม่ตัก นะ
เอาตอนหลายๆเนี่ย
โอ้ยแม่แกงตั้งหลาย มีแต่ตัวใหญ่ปลากะแยง
เอาปลา ตักปลามากิน มันก็แซ่บ หน่อไม้นี่หาอยู่ก่อก็ได้ปลานี่หายาก สวัสดีครับยินดีครับผม
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ
มา เสร็จแล้วครับแม่เราแกงไว้ท่าหาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแวะมาหาแม่แม่ว่า บักลามากินข้าวซุ่มกันเด้ออยู่ปลายนาว่าติ เรียบร้อย เอาซิมให้เรามึงเนาะ แกงหน่อไม้ส้ม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงซุ่มกัน แกงหน่อไม้หน่อไม้ส้ม
อยากลึกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมเอาไปเมียนให้
แม่แกงโดนเด้แม่แกงโดนเด้
อยากลึกจักหน่อยเนาะเดี๋ยวผมเอาไปเมียนให้
<laughs>
เดี๋ยวผมอาสาเอาไปเมียนให้ นี่ปลากระแยงครับบ่แม่นปลาไข่ดอกว่าเนาะเบิดยามแล้ว
แต่ว่าข้าวใหม่ปลามันปลามันยามนี้
แม่นบ่
แม่น ปลาสิมันเลย กินแล้วบ่น้อพี่น้องกินข้าวแลงแล้วบ่น้อมาเด้อกินข้าวซุ่มกันเด้อ
มันอีหลี นี่บ่ข้าวใหม่ปลามัน
ข้าวใหม่ข้าวก็แซ่บปลาก็มัน
เดี๋ยวผมเอาไว้นี่แหละ แม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
เพิ่นก็สิรู้มาก่อนตั่วเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง
แม่นบ่หน่อไม้ส้ม ฮะ
หน่อไม้ส้มที่แม่เฮ็ดว่าหั้น ขาวจนพูน
แล้ว หน่อไม้ส้มเนี่ย บ่เป่าเนี่ยแซ่บแซ่บ ลองเบิ่ง มึงนึงเนี่ย บ่เคยกินหน่อไม้ส้มแซ่บปานนี้จักเทื่อเลย
แม่ขอกินบ่แซ่บแล้วลูก
เอา
เพราะว่าแม่ร้อน แม่เพิ่นซดกินในหม้อแม่ก็โอ้แม่ก็ยอมรับเพิ่นอยู่ดอก น้ำซุปน้ำหยังอะ
แม่บ่อยากลองเบิ่งแหน่ว่าแม่ รู้เชื่อผมว่า
แม่เคยลองอยู่แม่ปากโพง <laughs>
เก่งกับหยังก็ได้อย่าไปเก่งกับปลากะแยงกับปลาดุก
นี่แม่ไปมื้อนั้นเดี๋ยวลาไปถ่ายคลิป พ่อตานั่นเราได้แต่ปลากะแยงเนาะ เป็นนำปากแม่นี่ล่ะ
ที่ว่าสดเสียงดังบ่นี่แม่ ไม่อยู่ใกล้ปาก
แม่ว่าปลากะแยงไปหาตาพุ่นเด้อบ่เอาเด้อปลากะแยง แม่ได้สองโตเนาะ เราได้ต้องว่าบักหลวงบักไอ้
ได้ตั้ง8 ขีดแล้วติ
แม่ย้านมันปากมือ แม่บ่สู้อีหลีปลากะแยงย้าน
มื้อนี้ ผมเคยจับอยู่เด้ลืมไปซ่าแล้ว
แต่กี้เนาะอยู่หนองเขาก็จับเก่งแท้ๆเนาะ แต่ว่ามันซักงะๆๆๆเขานี่ล่ะ
หาลูกโดดก่อนนี่เด้ พร้อมโดดแล้วครับ
ลูกโดดหลายอยู่แมวใส่หลายอยู่ โอ้แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ทางไกลทางไกลมาเด้อ
ขึ้นดัง ผมก็ลืมเอาส้อมมาเนาะ ได้หยังกินแลงเนาะครับทางนั้นก็ได้คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อมาคุยกัน ทางนี้ได้แกงปลากะแยง มันคัก
ยายเตี้ยนี่อ่านคักอ่านแหน่เด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องคอมเมนต์มาน่ะ ลางเทื่อก็หัวลางเทื่อก็ดีใจ
ขอจามจักบาทได้บ่
จามโลด
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ก็สิว่าเอ๊ะพากันอ่านบ่น้อนี่อ่านนะพี่น้องอ่าน พี่น้องคอมเมนต์มานี่อ่าน
นัว ใส่ทั้งมือใส่ทั้งบวงใส่มันหล่นละ
ใส่เป็นประโยชน์
อย่าตีกันเลยตามสไตล์ มื้อนี้ แกง มื้อหน้า หมกใส่หยวกกล้วยเนาะ
แม่น แล้วก็เสื้อมาหมกเนาะบัดนี้เนาะ กินแบบบ้านๆเฮาเลย
หมกปลาเสื่อมใส่อัน หยวกกล้วยพี่น้องถ้าเบิ่งนะครับฝากติดตามนี่เด้อ ปลาน่ะได้แล้วครับผมเหลือแต่เห็ด กินปลาบ่เป็น มันยังได้ย่านก้าง แต่ว่าแซ่บๆ ปลานี่ก็หมกได้เนาะ
ไร มักได้คือกันแล้ว
พี่น้องครับทางนั้นคันได้ปลากะแยงมานี่ พากันได้เมนูอิหยังเนาะครับคันสมมุติว่าได้มาเนาะลองแชร์เมนูมาครับผม เดี๋ยวรอบหน้า สิมากินซุมกัน
แกงปลากะแยงใส่หน่อไม้ส้มนี่พี่น้อง ต้มหน่อไม้ส้มมันสุกซะก่อนเด้ออย่าฟ้าวอ่อน หน่อไม้ส้มบ่สุกอย่าเอาปลาลงมันสิหืน มันสิออกหืนๆเลยคันเราต้มสุกแล้วบ่หืน
ผมว่าอยู่นำกันดองหน่อไม้นำเด้
แม่น หน่อไม้ดองนี่เวลาเราสิดองเราก็ฟักแล้วเราก็ไปแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้จักคืนสองคืนเอาเกลือใส่
แม่นบ่
เวลาเราสิเฮ็ดเราก็ล้างให้มันสะอาดซะก่อน
แม่เคยเฮ็ดคลิปลงอยู่เดะเนาะ
แม่น ผู้คนซาวออกมาเฮ็ดโลดมันสิหืนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว หน่อไม้เราคันหน่อไม้เบิดนี่ รู้หม้องเอาแล้วบัดนี้
ไสล่ะ
ทางบ้านเราพู้นแหล้ว
โอ้ คุณหมอหมอเห็นหลายๆคุณหมอ บ้านสาวเสริม
อืม
เอาเพิ่นก็บ่แพง ไปเพิ่นก็ให้คือเก่า แต่ว่าเพิ่นว่าเอาบ่เอาบ่เพิ่นว่าไปยามใด
หลายหลาย
เกิดทุกเวลาเนาะ
แล้วเลี้ยงน้ำไว้ เอ้าตัวนี้ก็ลักมีไข่ตัวนี้แม่ มัน อยากดูดหัวมันเด้อยากอายกล้อง โอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้องแซ่บอยู่แนวนี้
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้วแซ่บกินยามใดก็แซ่บยามนั้น
แซ่บครับ แซ่บเบิดล่ะแนวเฮ็ดเองนะครับผมแนวกินเพิ่นก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันเป็นแนว
แกง แม่น
เราคิดอยากแล้วเราก็เฮ็ดมันก็เลยแซ่บ
แม่น
สมมุติมื้อนี้โอ้ กินข้าวอย่างเดียวข้อยอยากกินทอดไข่กับแจ่วนะได้ทอดกินก็แซ่บจั่งซี้นะครับ
แม่น
มื้อนี้อยากกินหยังน้อโอ้อยากกินแกงปลาได้แกงกินก็แซ่บจั่งซี้นะครับผมให้พี่น้องมื้อนี้แซ่บนำกันบ่น้อเบิ่งคลิปอยู่นี่ก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับผมว่าพี่น้องได้เมนูหยังกินหรือว่าเบิ่งเวลาใดก็ได้คอมเมนต์มาเว้ากันนะครับผมมาคุยกันทางนี้ก็อ่านอยู่เด้อครับสิพยายามกดไลค์ให้ได้หลายสุดตามคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณหลายๆ
จ้า
แล้วมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เตรียมกล่องข้าวไว้ท่ากันเด้อครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัว
แม่น
มีแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงบ่เก็บบ่จนไปไสมาไสก็ให้ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อไปหาเงินเมืองนอกเมืองนาก็ให้ร่ำให้รวยให้โชคดีเบิดสุผู้สุคนขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมเด้อแกงหน่อไม้ส้มใส่บักกะแยงแซ่บ
อย่าลืมกันเด้อ
แซ่บ